อ่าสวัสดีครับ วันนี้ได้ปฐวีธาตุหลวงปู่คำพันธ์นะครับ นี่เอามาให้ดู มีอยู่สี่ชิ้นด้วยนะครับสี่ชิ้นด้วยกันนะครับ <coughs> นี่เม็ดนี้จะเม็ดใหญ่หน่อยนะครับ ปฐวินปฐวีธาตุหลวงปู่คำพันธ์วัดธาตุมหาชัยนะฮะ อำเภอปาปากนะ นี่สุดยอดเลยปฐวีธาตุนี่เขาว่าบอกกันว่าเหนือกว่าเหล็กไหลอีกปฐวีธาตุของหลวงปู่คำพันธ์นี่แคล้วคลาดคงกระพันนะฮะ กันคุณไสยได้ดีเยี่ยม นี่ อันนี้รับจากวัดมานานแล้วนะครับ ได้มานานแล้ว แต่เพิ่งเอามาลง อืม อันนี้เม็ดใหญ่หน่อยครับเม็ดกลมใหญ่หน่อย ก็ประมาณรา ราคาเดี๋ยวดูใต้ลิงก์เอานะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะฮะ <coughs> กดดูได้เดี๋ยวหรือไม่เดี๋ยวปักหมุดมาให้ก็ได้ครับเข้าไปกดดูที่หน้าร้านเลยก็ได้สวยงาม ปฐวีธาตุหลวงปู่คำพันธ์วัดธาตุมหาชัย เป็นหินจากลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ ที่พญานาคสิงสถิตอยู่ นี่ แทบจะเรียกว่าหนึ่งเดียวในไทยเลยหลวงปู่คำพันธ์นี่ครับ เกี่ยวกับพญานาคลุ่มแม่น้ำโขงสายพญานาคนี่ไม่ควรพลาดนะครับ พวกนี้ กันคุณไสยกันแคล้วคลาดปลอดภัยนะ นี่เสริมโชคลาภด้วยหินพวกนี้นะ ก็มีเม็ดใหญ่อยู่เม็ดนึงแล้วก็เป็น คล้ายๆเม็ดข้าวสารทรงมาคีนะประมาณนี้แล้วก็เป็นแบนๆหน่อย ปลุกเสกโดยหลวงปู่คำพันธ์วัดธาตุมหาชัยแล้วก็เม็ด นี่เป็นออกเหมือนคดหน่อยๆ อ่า เล็กจิ๋วเดี๋ยวให้เทียบกับเหรียญบาทดู ประมาณนี้ <coughs> ประมาณนี้นะครับ พวกนี้ก็หลักร้อย นี่นี่สองชิ้นเล็กๆนี่ก็หลักร้อยเขาไม่แพงนะครับ สนใจลองคลิกที่ลิงก์ไปได้อ่าขอบคุณมากครับ ไปก่อนอย่าลืมกด ติดตามกับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ